สำหรับภาระงานในหน้า 95 นะคะ โจทย์ บอกว่า เติมคำตอบและเติมคำว่า น้อยกว่าหรือมากกว่านะคะ เขาให้ไม้บรรทัดเด็กๆมาแล้วนะคะ เด็กๆไม่ต้องหาไม้บรรทัดแล้วนะคะ สิ่งที่เขาให้มาอีกก็คือ ดินสอ ดินสอสี กบเหลาดินสอ ยางลบ และปากกานะคะ ข้อที่ 1 กบเหลาดินสอยาวจุดๆเซนติเมตรเขาถามความยาวของกบเหลาดินสอนะคะ เด็กๆก็มาดูว่ากบเหลาดินสอเนี่ยมีความยาวเท่าไหร่นะคะเราก็มาดูอันนี้คือกบเหลาดินสอนะลูก อันนี้กบเหลาดินสอวัดความยาวจากเวลาเราวัดเนี่ยเราจะเริ่มจากเลข0นะคะอันนี้กบเหลาดินสอวางจากเลข0พอดีนะคะเพราะฉะนั้นดูเส้นประเริ่มที่0และความยาวสิ้นสุดที่เลข5กบเหลาดินสอมีความยาว5เซนติเมตรเด็กๆสามารถเขียนลงไปได้เลยนะคะ ต่อไปข้อ2ปากกายาวจุดๆเซนติเมตรเด็กๆก็มาดูที่ปากกานะคะเราเห็นปากกาแล้วอันนี้คือปากกานะคะ ปากกาทีนี้ ปัญหาของปากกาคือปากกาเนี่ยไม่ได้วางเริ่มต้นที่0นะคะแต่ปากกาเริ่มต้นที่เลข3เด็กๆเห็นเส้นประไหมคะลงมาที่เลข3แสดงว่าเริ่มที่เลข3ใช่ไหมคะ จากนั้นความยาวของปากกาดูเส้นประลูกมาสิ้นสุดที่เลข27เห็นไหมคะ นะคุณครูเขียนให้เห็นข้างนอกนะคะ27นะ ทีนี้เราจะทราบความยาวของปากกาได้อย่างไรคะ เด็กๆก็ต้องเอาเลข27ตั้งแล้วลบด้วย3นะคะ ลบด้วย3จะเท่ากับความยาวของปากกา27ลบ3คำตอบก็คือ24เอา24มาตอบในช่องนี้คือความยาวของ ปากกายาว24เซนติเมตรแบบนี้นะคะ ต่อไปข้อ3ดินสอยาวจุดๆเซนติเมตรเด็กๆก็ดูค่ะดินสอลักษณะเดียวกันเลยคือไม่ได้เริ่มที่0ใช่ไหมคะ นะเพราะฉะนั้นเด็กๆจะอ่านความยาวตรงนี้ไม่ได้ เด็กๆก็ต้อง มีการ หาความยาวของดินสอก่อน เช่นเดียวกับปากกานะคะ เรามาดูกันนะคะ ดินสอเนี่ยวางที่เลข3เห็นไหมคะ วางที่เลข3ความยาวของดินสอเนี่ยสิ้นสุดที่เลข24เพราะฉะนั้นเด็กๆจะหาความยาวของดินสอได้โดยการนำ24ตั้งแล้วลบด้วย3จะเป็นความยาวของดินสอนะคะ ต่อไปข้อ4ค่ะ ดินสอสียาว ดินสอสีก็คือแท่งนี้นะคะ เด็กๆดูนะคะดินสอสีก็เหมือนกันค่ะไม่ได้วางที่เริ่มต้นที่0นะคะ นะเพราะฉะนั้นเด็กๆต้องคิดหาความยาวของดินสอสีแท่งนี้ออกมาก่อนนะคะ เริ่มต้นที่เลขอะไรคะเด็กๆเลข10เห็นไหมคะลูก นะปลายสิ้นสุดที่เลข27แสดงว่าเด็กๆต้องหาความยาวของดินสอสีแท่งนี้เสียก่อนนะคะวิธีการหาความยาวของดินสอสีแท่งนี้ก็คือเอาเลข27มา27ตั้งนะคะ ลบไป10นะคะ เพราะเริ่มวางที่เลข10เท่ากับความยาวของดินสอสีเด็กๆหาคำตอบตรงนี้นะคะ เอามาใส่เป็นคำตอบเป็นความยาวของดินสอสีนะคะยางลบก็เช่นเดียวกัน นะคะ เด็กๆก็หาความยาวโดยการอ่านค่า นะเห็นชัดไหมคะ ตรงนี้คือ เลข30ค่ะคุณครูเขียนให้ชัดๆ30นะคะแต่ดินยางลบเนี่ยเริ่มวางที่เลข24เพราะฉะนั้นเด็กๆจะหาความยาวของ ยางลบก้อนนี้เด็กๆต้องเอาเลข30ตั้งแล้วลบด้วย24เท่ากับ ความยาวของ ยางลบนั่นเองนะคะ จากนั้น มาดูข้อ6ค่ะปากกายาวจุดๆดินสอปากกายาวจุดๆดินสอแสดงว่าเขาไม่ได้ให้เราหาความยาวแล้วล่ะ เขาให้เราเปรียบเทียบเด็กๆก็จะต้องเลือกเติมคำว่ามากกว่าหรือน้อยกว่านะคะเติมคำว่า ขอโทษค่ะน้อยกว่าหรือมากกว่านะคะเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งมาเปรียบเทียบกันว่าปากกากับดินสอเนี่ยปากกาเป็นยังไงกว่าดินสอนะคะอยู่จุดๆเซนติเมตรแสดงว่าหาความต่าง ก็ต้องเอา ความยาวของปากกานะคะ กับ ดินสอมาเปรียบเทียบกันเมื่อเปรียบเทียบกันเราทำวิธีลบนะคะเด็กๆก็จะได้ส่วนต่างของ ความยาวของปากกาและดินสอออกมานะคะ ในข้อ7ก็เช่นเดียวกันกบเหลาดินสอยาว จุดจุดจุดยางลบ กบเหลาดินสอยาวจุดจุดจุดยางลบแสดงว่าเขาให้เราเปรียบเทียบเด็กๆก็ต้องเลือกนะคะคำว่าน้อยกว่าหรือมากกว่ามาใส่ให้มันสัมพันธ์กับ นะคะ ความยาวของกบเหลาดินสอกับยางลบนะคะ อยู่จุดจุดจุดมันต่างกันอยู่เท่าไหร่เด็กๆก็หาความต่างนะคะ หาความต่างทำวิธีลบนะคะ หน้านี้ไม่ยากนะคะ เดี๋ยวเด็กๆลองทำดูนะคะ